จะจะจะไปปาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมัวเลยนะเอาทำไมคนเยอะจังเลย ปีนขึ้นล่าสุดลงไม่ได้ ปีนขึ้นเอาหน่อไม้
ค่อยเห็นอันใหญ่แล้วทุกคน
เห็นหน่อไม้ใหญ่เพิ่นเรา มาเบิ่งสตุยกันทำไม
ยังอีทุกคนเอ้ย
<laughs> ยังเอ้ยยังเอาไม่ได้หมดเอา
ลงทุนแบบ อันคาจนจะหาด
หน่อไม้ไผบ้านทุกคนเอ้ยคันมาหาอยู่นี่ก็จบแต่หึงเราบ่จักก็ที่กูคิดอี สู
เออมันนี่ไปแบบ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้เฮาก็ เออไม่รู้
จะจะจัดไปปลาเขาแล้วทุกคน
ค่อยสิไปป้าแล้วทุกคนจะไม่ได้อยู่ถ่ายคลิปนำแล้วทุกคน
ตอนนี้กำลังไปส่งสาวจาดพี่น้องส่งอยู่รถโดยสารบรรณากระปกเพราะว่า
นอกตอนนี้ก็ยังเช้าๆอยู่นะตะเวนเอา
ไม่ได้ไปรถไม่ได้ไปรถบ้านเฮาเนาะอันไปรถไปรถไปรถบ้านนากระปงเอ้ยไม่แม่นรถบ้านเพราะว่า
มันมาโทม
รถบ้านนาโทมเพราะว่าอัน สาวจาดไปพร้อมเขาแถวบ้านนากระปงทุกคนไปกับอันพี่น้องบ้านนากระปงก็เลยว่า
หน้าส้มอันนี้ อันได้แถวนี้นะไปเลยเลย
เราสาวอยู่เลยตอนนี้นะโคตรหนาว
แล้วฉันก็ตื่นมาแล้วก็ฉันก็มา
เฮ้ย เลยมีเบรกไหมนะ
แพ้
เหยียบไม่ได้เลย เลยมีเบรกเออ วันนี้ไปส่งสัญญาณอากาศโคตรหนาวทุกคนเอ้ยคือแบบไปไหวอะไรเนาะน้ำตาจนจะไหลเลย ผมแล้วว่าเจอปีนะ
บ่
เออโอ้กิงอเด้
ไอ้ได้นะไอ้ตำหลังเลยเราปีสิให้ตำหลังทุกคน
ตอนนี้กะ ขับรถวันนี้แห้งหนาวเนาะ
เออ
วันนี้แห้งหนาวเลยก็เลย ไปแต่เช้าตอนนี้หกโมงบอกที่จริงรถเขาก็จะโมงจ้ะ ออกแต่เช้ากูเรื่อง
แต่
ออกแต่เช้ากูบ้านหรือว่าเขาเอาเพื่อเข้าไปเหรอ
เออ คันอันแม่มืดก็มาเมื่อเช้ามาแล้วปีเนี่ยเราว่า
เออ
ญาติเขาท่าอยู่ด้วยบนหน้ากระโปรงผู้นั้นเขาบอกเขาบุญสวยโทรมาบอก
เออ
บอกเออ
ทุกคนไฟโอ้ยพอสจัดเด้อ
บายบายเลยนะไม่ได้อยู่ถ่ายคลิปแล้วแล้วบัดนี้น่ะ
ไปไปบ้านนี้กะเพื่อตั้งใจหาเงินแล้วก็เขาเบิ่งแย่งตัวเองนั่นแหละ เออเป็นเดี๋ยวเลยก็เฮ้ยกำลังใจอยู่บ้านนี่แหละทุกคนเลย
อันนี้คือครั้งแรกก็ตื่นเต้นแฮง
ครั้งแรกที่เดินออกจากบ้านนกกำลังเห็นบิน เว้นตะเวนกำลังเหนียวอ้อ เออตะเวนกำลัง ปะก็โถงอยู่ในเจ็บปะไอ้นะ
ตอนนี้กำลังเดินทางเดินทางแต่เช้าเลยหนาวหนาวมื้อนี้นะเนาะ
เออ มันหนาวเมื่อวานนี้ก็มื้อนี้โคตรหนาวเลยเนาะ
อืม
ปกติคือมาก็ไม่หนาวขนาดนี้ตอนนี้ก็ตก
แต่คิดว่ามื้อนี้หนาวกว่าวานนี้นะ รถเขากระทาอยู่เขา
อุ้ยเขาก็ขายเครื่องร้านใช่ไหม
โอ้ยขายเครื่องตลาดบอก
ตลาดบอก
อืมไม่รู้สิ อืม
เขาก็ขายเครื่อง
อ๋อตลาดเหรอ
ตลาดบ่นี่นะป้า
มัน
ตลาดบ่เขามาขายตลาด
เออ
เอ ออย่า
มี บีจักไม่ได้เอาเงินมา มาจาก เออนี่เขาขายเครื่องนะ
มีเงินอยู่นะ เดี๋ยวบ่มีเงินอยู่
โอ้เบิ่งเจ็บเบิ่งถงกันเยอะ
เออ
บอกโคตรใหญ่ มีเพลินนะ มีผ้าสิบผืน <laughs> เออ
เออ มีพาจะฝืน
เคิง ลืมลืมหัวสายซักแบตไว้เลยซะมันนะ ซื้ออยู่ทางพูดเลย อืม
คือแม่บอกนั่นเด้อฮอดกระโทรมา
ก้นเกิงก้นเกิง อันนี้เป็นคนละบอน <laughs> อุ้ยของของของมันนะสำนีวะ
อ้าวเครื่องกูอยู่พุ่นบ่กะหลายนึงกูเลยเอาไปแต่ซ้ำนี้
เออ เออมันแล้วเนาะยังไปสามคนยังอีผู้หนึ่งผู้หนึ่งอยู่ทางพู ท้ายเฮินอยู่แคมทางพู ยาดอกยาดมก็ไม่เอายันเมารถไปไกล
อย่าว่าแต่ยาดมสายสักแบตก็ยัง
กูเอาแต่ยาติดหู
เออ
ลืมละ
ในยาตัวถูกกูไม่ได้เอาเฮ้อจำ
เอาน้ำกูก็ได้
ยามันเมารถมันไม่เคยไปไกล
อะไรนี่เบอร์ห้าสิบ
รถโดยสารเขาก็ท่าคนอยู่
มาแม่
จะจัดจะไปปาดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมัวเลยนะเอาทำไมคนเยอะจังเลย
อ๋อไปขอมา
เดี๋ยวจะจัดกันได้สีออกไปแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราถ้าจะได้ยังมืดเนาะ นี่เอามันจะมืดเนาะ คนตอนนี้ค่อยก็ออกมาอ่าไปส่งสะจัดทุกคนเออสะจัดก็ไปอันเฮ็ดเวเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยพี่น้องค่อยก็สิได้มือตอนนี้ก็อยู่แบบทงหน้าเขาเลยเพราะว่าเพิ่นไม่ได้ขึ้นรถบ้านเฮานะพี่น้องขึ้นรถบ้านนากระปงเพราะว่าสิได้ไปพร้อมกันเลย รถบ้านเฮานะออกเจ็ดเป็นโมงแต่ว่ารถอยู่นี่นะสิออกเช้ากว่าเพราะว่าเขาไปเอาคนหลายบ้านเนาะ ก็เลยว่ามาไปนำเขาเนี่ยเลยเพราะว่าไปนำพี่น้องไปนำเขาหลาน สะจัดไปนำเขาหลานนี่แหละ ไปนำกันนะทุกคนเอาแล้วทุกคนเดี๋ยวว่าพอกันอยู่เฮ้ยพี่น้องเดี๋ยวค่อยสิขอตัวขับรถก็เด้อทุกคนเด้อแต่จัดไปหอมนี่รู้สึกว่าแบบขึ้นฮอดเด้อทุกคนถ้าเราไปฮอเซอร์อีกอย่างก็ถ้าเราเคยไปซิเลอร์แน่ก็เลยรู้สึกขึ้นฮอด ยังไม่เคยไปเซอร์ยังมีหูจังหันจังนี่แต่ก็อันแหละเฮอออกไปเห็นหูเพิ่มเติมเอาเนาะคนเอ่อกำลัง ออกกำลังออกไปพอดีออกไปเห็นหูออกไปข้างนอกเพราะว่ายังไม่เคยออกไปเซอร์เอาเป็นว่าเมื่อพอกันอยู่เฮือนเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวสิขอตัวขับรถก่อนพี่น้อง
ส่งสาวจาดมาแล้วก็ทุกคนเอ้ยไปส่งเพิ่น ไปเวกมาแล้วก็ค่อยก็มาหาหน่อไม้กับสตุยทุกคนมาหาหน่อไม้แกงพี่น้องมื้อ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 นั้นก็อั่นแกงหน่อไม้มื้อนี้ก็แกงหน่อไม้อีก คลิปกาขาดไปหลายมื้อเลยพี่น้องไม่ค่อยได้ลงคลิปทุกคนเอ้ย <laughs> ไม่ได้ไปถ่ายนะเพราะว่าอัน การดองไปซอยดองพี่ดองน้อง ไปลายบอดไปเวะหันเวะนี่เฮากับแบบไปดองกับบีบีบ่ได้ถ่ายทุกคนเอ้ยเพราะว่าขาตั้งกล้องกะเฮแล้วกะมันการสารวนสารวนแบบ คนไม่ค่อยหลายเนาะเฮ็ดเวะกะเฮาสองสามคนในการแบบเออไม่ได้ถ่ายยันมันเสียเวลา ยันมันเสียเวลาตอนเฮ็ดเวะเพราะว่าเฮาก็เยอะเฮ็ดเวะเฮามาแล้วไวๆนะทุกคน กะบัดนี้กะวิทย์แล้วเราอันวิทย์ดองแล้ว ดองพี่ดองน้องหาจังมื้อเลยอีดอกทุกคนเอ้ยบัดนี้ก็เลยมีเวลามาเอาหาถ่ายคลิป สาวจัดก็ไปเวงแล้วเป็นแนวเลยจึงมาอัปเดตให้ฟังทุกคนว่าเพิ่นเป็นแนวเลยคอยกับบีโทรหาอ่ะทุกคนวันนี้ไปหาเลาะหาหน่อไม้กับพี่น้องเอ้ยได้หรือไม่ได้ก็ไปลุ้นไปชมนำกันทุกคน
อย่ารับดิ
เขาหาอยู่ทุกคนเอ้ยสงสัยตัวนี้เขาบีเห็นอยู่นี่ นี่เยอะตัวได้พี่น้อง ก็เห็นข่าวก็หากระเด็ดนี่ ขาขาตั้งกองกับบิมี่ เฮละ นี่ เอองามอยู่ทุกคน ซอมมันก่อนตัวนี้เอาบองมันพี่น้องหาหน่อไม้ยามนี้นะอาศัยกินบองมัน ทุกคน ปีนขึ้นล่าสุดลงไปได้ <laughs> ปีนขึ้นเอาหน่อไม้
ค่อยเห็นอันใหญ่แล้วทุกคน
เห็นหน่อไม้ใหญ่เพิ่นเรา
อย่าเทียมลงกับยามันเท
เฮ้นี่แหละทีมลงเสือเสือลงเสือหันแล้วก็ตกแล้วก็เห็นเก่า ตกแต่สงเสือแล้วก็ อย่าเฮาขี้งอเฮาทุกคนเพราะว่าอย่าไปหาทางหน้าพวก อ้อเนี่ยเฮาเนี่ยอ้อเนี่ยมันฆ่าโห ตัวมา
เอาป้านั้นดีกว่า เป็นแต่จะขึ้นน่ะเลยนะคะ
เดี๋ยวมันมีหน่อไม้สึ มันมีหน่อไม้
ขึ้นไปแล้วกันขึ้นไปพูดมันยังเห็นนะคะควายขึ้นไปแล้วนี่มันมีเห็น
อืมได้หลายเติบอ่อนหน่อไม้ไฟบานกันเนาะยำมันอ่อน สำนี้นะคือแบบใหญ่สุดแล้วพี่น้องเอ้ย มึงเอาทั้งรถไฟบ้านจะพอเขาเอิ้นรถไฟบ้านเพราะว่าเขาพูดแถวๆบ้านน่ะมันคือนะมึงดูจะจูกับเฮิร์นกันเลย
ไปเบิ่งไปเอาอันนั้นก่อน
ไปเอาตัวนั้นแล้ว มาเบิ่งสตุ้ยกันทำไม
ยังอีทุกคนเอ้ย
<laughs> ยังเอ้ยยังเอาไม่ได้หมดอ่ะ
ลงทุนแบบ อันขาดจะหาด
หน่อไม้ไฟบ้านทุกคนเอ้ยคันมาหาอยู่นี่ก็จบแต่หึงเราไปจากไปโถหมดแล้วมาได้หน่อไม้อยู่นี่ ถ้าเบิ่งเด้อโซสเต็ปการปีนเอาหน่อไม้ หกเทเลกับสตุ้ยเวียน
สตุ้ยผู้บีเคยย่านเจ็บ เพื่อนแหนะ
มันก็มีหลายอันอยู่นี่นะมึงเนาะมันมันมันสั้นแต่ว่ามันเยอะ
เถิงพุ่นเอาอันใดจังได้ ไปเอาบ่เถิง
เอาถึงบ่ มองมือมึงนะมึงมองมือมึงนะ มัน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 อันนั้นไม่ได้ป่ะ
มือกูเอาแล้วก็
มองมือตัวน้ำมึงนั่น สั้นๆนั่นน่ะ อันเป็นตอปลอจอกออกมานะ อืมเบิ่ง กว่าจะได้กินหน่อไม้
ตกแล้ว
แล้ว กินเมาค้างแต่คืนนึง อืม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  อืมสำลีพอดีแซ่บสำนี้นะ ดีเดี๋ยวหลายเติบอันสั้นๆปะลุมปุ้มปิ้มไม่นะน้องไม้ชาวบ้านทั้งหมดเลย
กล้องหลังมันงามกว่า หน้าขาตั้งกองนะเป็นอันนี้ดอก
ช่วงนี้มันอัน ยังหมดฤดูกาลหน่อไม้แล้วพี่น้อง
เอิญเพ้อ
เออสมุกคืนมีเสียงปะมัน กล้องไม่เยอะแจ้งเลยของคนนะมันเยอะดำๆเนาะ เป็นฟิล์มมันก็เป็นแนวนั้นเนาะ เป็นก็เอาตัวอื่นก็บ่เอาจอกระเซิงเลยกูก็ได้ ใบโมดนี่ก็หน่อไม้ไฟบ้านนี่นะ
ผมก็
ผมก็ซ้ำมันนกอันนั้นเลย
หน่อไม้ไล่กันนี่
เอาไปไหนไทยไทยไหนพวกเรานี่มีแต่ดอกไม้ลายแต่ว่า สงสารรถแล้วก็สงสารตัวเองทางโหดเกิน มันโหกทาง อืมดูสิ ดูสิ แบบนี้แหละที่ต้องการแต่เก่าสมมติว่าน้อยสั้นกว่านี้อีกก็เอาหาหน่อไม้เด็กตัวยังน้อยนะน้อยลีรอก็เอา
มือขี้หมองไปเลย
เออ
ว่าหน่อไม้น่ะเอาโลด
ก็หน่อไม้นะเอาโลดเดี๋ยวนี้ได้เลอะในจังน้อย ขนาดเลอะในจังน้อยได้เลย
ใบหน่อไม้ยาต้มหน่อไม้ไปหาอาบน้ำเธอมาส่งมาซื้อมาเศร้า
ไปก็ซ้ำขี้ยนหาหน่อไม้ก็ลอยอยู่
มันง่วงมากเลยทุกคน เคยจะได้เห็นสาวดีมแล้วทุกคนเลย
มาแต่ไทย
แต่ค่อยมีบอกได้ว่าสาวดีมมาเลย แต่ เคยจะได้เห็นละ
แต่พี่บอกบ่
แต่มีบอก เซอร์ไพรส์ทุกคนเออสาวดีมยังเซอร์ไพรส์ค่อย นี่ทุกคนหน่อไม้ที่ห้าวันใบแล้วนะไม่ห้าสิเอาลงหม้อต้ม
หลายๆเติมเนาะ
ต้มก่อนได้
ซื้อมาโบบซื้อไปเลย กินซุ่มแซวมื้อนี้กินนำกันหลายคน หน่อไม้ก็พอดีแกงเลยทุกคน
ต้มเอาพี่เร็วอะ
หึ
เพื่อมัน
เย็นน้ำบ่
อืม
เพราะว่ามันน่าจะเป็นหน่อไม้ไปบ้านมันก็ขม
อืม
ต้มเย็นน้ำมันตัวนี้ มาทุกคนมาเบิ่งสตุยตำ ตำมะขวิด
เชื่อเกิดเจ้านะไป
เห็นไหม
ใช่
ส่งนี่กินแกงหน่อไม้ดูบัดหาบัดไปหาได้บ่ได้ยังไม่ได้ลงคลิปสองสามมื้อแล้วเนาะก็ไม่ได้ดูเลย ในรอบที่สามสี่มื้อนี่ละ แน่ใจก็จะกินคู่มื้อเฮ้อหาเพิ่น
สากกระเบือนะบอก
มันมีสองอันเด้อมึงแม่นมันแม่นเอ้ยกูโกบอยู่มันอยู่ในอยู่ในอันนั้นเด้ก็สามโกบนั่นอยู่ในเฮ้อ เออ แม่นบ่วะ
สากกระเบือเฮ้
อืม ตำแจ่วทุกคน ตุ้ยตำแจ่ว
อย่าพาตามเจ้าเด้อ
มันตำอยู่ผู้ค่อยแซ่บอยู่พี่ เฮาเย็นไปเอ้ยเฮาเย็นไปน้ำนึงแล้วทุกคนเอ้ยวันนี้ก็แกงเลย
เฮาสิตามมาคิดตามเพื่อเซอร์แกงแป๊บนึงก็แล้ว
อืมเพราะว่ามันจืดแล้วเนาะ มาซิมซีมือสาวตุ้ยเด้อทุกคนมื้อนี้
สิเข้มหรือสิจางก็ว่ากันไป
เออ อืมนั่นแหละเขามัก
ล้างซะ
เออ
เมื่อกี้เทวิแล้วทุกคนเลย
ช่วงนี้มันมีแต่มะขวิดดิบและมะขวิดอ่อน เขาว่าอยู่ตลาดน้ำขวิดแพง
แพงล่ะ
เราขายหยิบหนึ่ง
ซื้อสิพันน้อยๆยุบหนึ่ง
อืม
ยุบอะไรได้
น้อยเดียว ได้เสิร์ฟประมาณสามสองเธอสามเธอแหละสิบพันกะ เพราะว่าปลูกมะขวิดยามนี้ซะเนาะเป็นราคา นี่มันหน้าแล้งแล้วมันก็บ่คิดแพงนะ
เก๋อ
เสิร์ฟเกลือเป้งโน่แล้วก็ไปค้างมันนะมันก็จะสุกพู้นแหละ
โอ้ย
อือตกน้ำนะ ปาดมาโบบมื้อนี้อันอยู่ลบๆซ่อนๆ <laughs> อิงพา หน้ามีล้างเด้อมีต้องติหน้าดำดอก เขาทะเลาะว่าพุดอกคิดเอง ช่วงนี้ดำๆในจังหน่อยนะ ที่ทานอาบน้ำ หน้ากระดำดำ มาโบกไม่นะพอดีกินเลยนะ พอดีกินแซ่บ
อย่าหน้านี่ก็พอดีตำ
เออ
แล้วไป
มาลองซิมสีมือเซฟตุ้ยเนาะมื้อนี้
เจ็บหูดิ
เออเว้าคือกูเนาะ ลาบเป็นตาลาบบ่ได้
มื้อนี้จะนอนแถวแรงอะไรละไปอาบน้ำตะเวนน้อยเลยผมแห้งเลยไหม
มื้อ มื้อมื้อเข้าดาวเซอะ มีกินดอกแนวมึนเมาซื้อลูกชิ้นมาปิ้งซิวๆก็พอลาบละ มันกินกับเป๊ปซี่ไป เอาไปจงแงะชวนเลยทุกคน ไหลน้ำมันกับท่าน ขั้นตอนสุดท้าย เอ้ยยังยังยังเสิร์ฟไปได้เนาะขั้นตอนสุดท้าย
อำไว
อย่าขล่นลายกะยานมาโบกหมุนทุกคนเลย
เอาลีเด้มาบุสู้ เดี๋ยวพามาเบิ่งเป็นเลอปี้สวบไหม
หวาน นี่
สปรีกับมาแล้วทุกคนเอ้
หวาน
ยสปรีมาทุกคนนี่
อืมหวาน
เมื่อถามหามัน
สมคนสวย หวานให้คุณ กินมาเฟิงอยู่คุณ
หวาน
<laughs> เบิ่งเบิ่งหน้าด้วย มาแล้วแม่มาแล้วแม่ <laughs> อืม signature ในการกินปลาแดะเฮ้ยแม่นในการแกงหน่อไม้
ล้างถ้วย
เออ
ปลาคือ
แป๊บหนึ่งทุกคน
อืมขอสิตัวมันห้ามกินแล้วก็ต้นปลาแดะมันไปสิหรือมันมันเปื่อยบ่วะ
ใจเย็นนก
อืม
โอ้ยพอดีใจได้เสื้อได้นะ
เบิ่งที่มึงเทพ <laughs> นักกว่าที่กูคิดอีก สู้ <laughs> แล้วล่ะทุกคนเอ้ยแกงหน่อไม้เฮาหิวข้าวมาตอนนี้นะสามโมงแรงสปีสงสัยได้กลิ่นหอมอันนี้อยู่มาหอดจอดถึงตอนที่มันเลว
คนมีบุญเนาะ
ลงเหตุก็ไม่เริ่ม
อืม
เฮ้อไปลงหมู่ลง
คันทุยๆเลย
ขึ้นมาละ
พอดีแซ่บเลยเพราะว่ามันไกลโมงกินข้าวแล้วเยอะข้าวแห้ง
วันนี้เตะบาปแต่ไม่ได้เตะฉัน
ฮะ
เราเตะบานไม่ได้เตะฉัน
นี่
อืม ป๊อเป็นแต่แซ่บอยู่ได้นี่ เป็นแต่แซ่บคือคนจับกองอยู่ใด โอ้ยิ้มเปื่อยๆ
ยิ้มไป
อีสาเด้อีสาเขาได้ iPhone เด้
นอนดอ
อีสาเขาได้ iPhone เด้ Android ก็ย่ามันดอเฮา อืมมึงได้ตัวอีกแน่แน่ อ่ะ
เบิ่งนะจ้องนะ
มันว่าจุ่มได้เสือกูไรเธอ มานะมานะ แบบ
ผมไหลมันเนาะ
แต่ว่ามันมีของแห้ง ได้อยู่
เอาเทสเอาอะไรเหรอน้ำหนึ่ง ขนาดเทสน้ำหนึ่งยังยกผมอยู่ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยระวังตัว